ฉันเก็บเป็นที่ระทึกไว้นึกถึงเธอ เดี๋ยวจิมนี่ จิมนี่ก่อนถ่ายรูปจิมนี่ก่อน
มา
ไม่ทันแล้วกูจะให้ถ่ายตอนที่เด็กลุม
อ้าวเหรอมาสักรูปนี้ ไปไหนกันนะ เด็ก
ทำไมคนดูเป็นสิบคนแล้วอะ
โอ้
น้องพริกเองพี่กอล์ฟเดี๋ยววันหลังไปถ่ายเดี๋ยวให้พี่กอล์ฟ train ยิงธนูให้หน่อย
ของขวัญ หนักจุงเลย ของขวัญหนักจุงเลย อาที่ของขวัญจากอามา
ฮะฮะฮะ
ของขวัญจากอามา
อ๋อที่บอกว่าไม่ซื้ออะไรให้เลยใช่ไหม ไม่จริงอ่ะขอบคุณค่ะ มีหน้าทำไมต้องไปนั่งตรงนั้นโอ้ทุกคนรู้กันหมดเลยขอบคุณค่ะขอบคุณ
ช่วยแกล้งร้องไห้หน่อย
น้ำตาคลอแล้ว
อาแม่จะบอกไหม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราเพื่อที่จะได้ดูคลิปของพวกเราก่อนใครและกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ